วันเกิดหญิงแม่ บ่ได้มากินข้าวเป็นหมู่แล้วเด้ มานั่งเป็นหมู่แล้วแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ย แต่ว่าคือบ่มีน้ำหล่อลื่น
บ่มีเหรอ
อ๋อบ่กินดอกบ่กินดอก มื้องานปีใหม่ยังกิน วันเกิดบ่กินดอก โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้แม่เผ็ดอยู่บ่
เผ็ดแน่อยู่
เผ็ดแหน่อยู่ คือบ่ผัดกินผัดเส้นบ่กินบ่
อืม บ่อยาก
ผัดเส้นก็บ่อยากพี่น้องเอ้ยแนวมักหลายลาบปลาดุกหนึ่งเนี่ย แม่เลามัก
อืม
ลาบปลาดุกกับข้าวหุง ตอนแรกมาฮอดได้ถามเพิ่นแม่กินข้าวแล้วบ่บ่
บ่หิว
บ่หิว ตอนนี้คือกินแล้วน่ะ
กินร้อน
โอ้ยอยากกินร้อนร้อนบ่ทันได้หิวเลยพี่น้องแต่ว่าอยากกินร้อนร้อน
ๆหิว ถ้ามันหิวมันกินบ่ได้
อืมถ้าหิวสิกินบ่ได้ว่าซั้น
นี่ปลาแดกว่าจะกินกับปลาแดกก็ดี
ว่ะ
ครับบ่ทันได้กินปลาแดกกัน
เขาเรียกปลาร้ากินเป็นอยู่ซะบ่
โอ้ยใส่กับข้าวร้อนๆแซ่บ
หมกหมกใส่กับข้าวจ้าวร้อนร้อนนึ่งหุงสุกใหม่ใหม่
มันก็ยังก็แซ่บอยู่คันมันอยาก
คันหิวกินกับหยังก็แซ่บแม่นความเลาว่าล่ะพี่น้อง
คันบ่หิวนะเต็มของเต็มโต๊ะอยู่ก็บ่กิน
เน้อถ้าบ่หิว
ไม่ยุ่งบ่ได้
กล่องเต็มโต๊ะอยู่ก็บ่กิน
มันบ่อยาก